โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการออกของตามสูตรของแบทแมนสุดโหดประจำการแข่งครับ Loading แก้วนั่นเองครับผม ซึ่งในการแข่งครับเราได้เห็นแบทแมนของ Loading แล้วเนี่ยพบว่าแก้วเล่นได้โหดมากครับ โหดสัตว์จริงฮะ คำหยาบขอโทษนะครับ ผิดไปผิดไปแล้ว โอเค ออกอะไรบ้างครับ แก้ว แก้วออกมาเป็นบูทครับ Hermes ชิ้นแรกชิ้นแรกนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเขาออกบูทธรรมดามาก่อน ออก item damage แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น Hermes หรือเปล่า แต่ถ้าชิ้นแรกของเขาในตอนจบเกมครับออกเป็น Hermes นะครับผม เท้าแดงนั่นเอง น่าจะเอาไว้เติมเกมวิ่งไล่โลมมิ่งหาศัตรูแล้วก็ ลด ซี ซี stun มึน slow ของศัตรูครับผม ถัดมาครับแบทแมนของแก้วจะเน้นเจาะก่อนครับ Spear of Longinus ต้องออกครับ เพราะว่าหนึ่งลด cooldown ด้วยเพิ่มเกราะให้แบทแมนเพิ่มพลังโจมตีและมี skill Shatter ครับที่ลดเกราะศัตรูควบพวกครับถ้าใช้เข้าไป ชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามครับ Broken Spear ชิ้นนี้นี่บอกได้เลยว่าเกราะห้าร้อยเอาไม่อยู่ครับถ้าบวกกับ Longinus เข้าไป เจาะกันแบบว่าเกราะแทบไม่เหลือเลยครับ combo นี่โหสุดๆครับที่สำคัญคือเมื่อไม่ได้ต่อสู้คือแบทแมนหายตัววิ่งไปวิ่งมาครับ จะเดินเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับ หมายความว่าแบทแมนเนี่ยวิ่งไล่มันกว่าเดิมครับ เอ๊ะศัตรูอยู่ไหนนะวิ่งหาวิ่งหาเจอปุ๊บพุ่งใส่อะไรเงี้ย สุดยอดมากครับชิ้นนี้ ถัดไปครับ Omni Arm ทำไมอ่ะชิ้นที่ชิ้นที่สี่เดี๋ยวไม่ใช่ชิ้นที่สามชิ้นนี้คือแบทแมนครับ camouflage หายตัวมา กด ulti พุ่งใส่มือแดงต่อยครับผม ต่อยไปปาแบตตะแลง เลาะแล้วก็กดท่าหนึ่ง stun ดูดเลือด คือ combo กับการใช้ท่าของแบทแมนครับมันแรงมากครับจริงๆ ถ้าได้เห็นแก้วเล่นในตอนแข่งครับ แบบโผล่หวบเดียวเนี่ยฮะ บางๆนะครับหายเป็นพริบตาผมชิ้นนี้ต้องออกนะครับ ชิ้นที่ห้าเนี่ยครับผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าตอนเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ เกมจะจบก่อนแก้วออกชิ้นที่ห้าหกครับ แต่ว่าเห็นเป็น ดาบสองเล่มคือ Short Sword นะครับ ก็คิดว่าน่าจะออกเป็นชิ้นนี้ฮะ Fenrir Tooth แน่ๆหนึ่งชิ้น เพราะถ้าเกิดของ full ยังไง damage ต้องมีครับ Fenrir Tooth ส่วนชิ้นที่หกเนี่ยครับ ตอบไม่ได้ครับผม แต่ขอเดาว่าเป็น Death Sickle ครับ เพราะว่าอมตะแค่วินาทีเดียวก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าจะออกจริง อาจจะเป็นชิ้นนี้ครับ โดยหลักๆเนี่ยบอกได้เลยว่า ห้า ชิ้นแรกเนี่ยค่อนข้างมั่นใจครับ เพราะสี่ชิ้นแรกนี่เห็นตอนแข่งกันจบเลย ชิ้นที่ห้าก็น่าจะออกไปแล้วเพราะ damage แต่ชิ้นที่หกเนี่ยไม่ฟันธงนะครับ แต่ถ้าออกคงประมาณนี้ และนี่คือการออกของของ Loading แก้วจากการแข่ง ROV Road to Glory ที่ผ่านมาครับ เห็นออกงี้จนแบบคน สยองขวัญต้องแบนแบทแมนของแก้วเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอลาไปก่อน ดูเป็นแนวทางนะครับ ปรับแต่งได้ตามความชอบใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ถูกใจลืมกด subscribe ด้วยนะ